สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนนะ โอ้โห รถสวยเข้ามาอีกแล้วนะครับ ไมล์หลักหมื่นนะคันนี้ ใครหากระบะหัวเดี่ยวนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะ ในแบรนด์ Mitsubishi นะครับ คันนี้เลย Mitsubishi Triton นะครับผมนะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ ดับเบิลยู ดี รถปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ สี่หมื่น โลเท่านั้นเองนะครับ เลขไมล์ สี่หมื่น โลนะ ได้ของแต่งแบบจุกๆ แน่นๆกันเลยทีเดียวนะครับ ไปดูกันนะครับว่ามีของแต่งอะไรกันบ้าง สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ราคาเลขไมล์ทุกอย่างผมขึ้นให้แล้วที่ด้านล่างนี้นะเพื่อนๆนะ ตามนี้เลยปะเดี๋ยวเราไปดูสภาพตัวรถกันนะครับ ผมเปิดฝากระโปรงไว้รอแล้วครับนะ เครื่องยนต์สภาพสวยๆนะครับ สภาพโครงสร้างทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับดูนะครับนะ ฝากระโปรงนะครับน็อตทุกอย่างเดิมนะครับ ไม่มีการถอดการแกะนะครับ มาทำทรงทำสี ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ สภาพทุกอย่างเดิมโรงงานนะอ่ะมาดูกันที่ล้อ ได้เป็นล้อคอสมิกแท้นะครับ ขอบ สิบหก นะ มาพร้อมยางกับ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ ล้อคอสมิกนะ ล้อแบรนด์ไทย ล้อแท้นะเพื่อนๆนะ อ่ะ นี่นะครับ ขอบ สิบหก มาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ดอกยางเหลือๆ สภาพสวยๆ และแต่งให้โคตรหล่อนะ คิ้วซุ้มล้อ หมดหลอกสีเงิน แบบนี้ครับ สวยๆเลย อ่ะ รอบคันนะครับ นี่ไฟตัดหมอกยังไม่มีนะครับ ไฟตัดหมอกจะอยู่ตรงนี้นะ ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ชุดแต่งด้านหน้านะครับ เป็นตัว Extreme นะเพื่อนๆนะของ อาร์ บี เอส นะ นี่เป็นตัว Extreme อาร์ บี เอส นะครับ มีตัวหลอกลากจูงสีแดงตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นเป็นพลาสติกนะ ลากจูงไม่ได้นะครับนะ เป็นชุดแต่งให้ให้ดูเท่ให้ดูหล่อเฉยๆนะครับนะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ โคมไฟหน้าสวยๆใสๆครับ ไม่มีแตกลายงานไม่มีน้ำเข้านะครับเพื่อนๆนะ อ่ะ ดูครับดอกยงดอกยาง ดอกยางลายสวยนะ ลายสวยมากๆเลยดอกยางสำหรับตัวนี้นะครับ บันไดข้างนะครับ ดูครับ สภาพสวยสภาพใหม่มากๆนะ ชุดแต่งจัดการเบิกให้ใหม่หมดนะเพื่อนๆนะ อ่ะดูด้านในนะครับ กระจกได้เป็นกระจกไฟฟ้าแบบนี้นะครับนะ เลขไมล์นะครับ อย่างที่บอกไป ไมล์เพียง สี่หมื่น โลนะครับนะ เครื่องเล่นทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับ เกียร์แมนนวลนะครับ แล้วก็ขับสองขับสี่ปรับได้ที่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็มีดิฟล็อกด้วยนะครับด้วยนะ อ่า ประมาณนี้เลย เบาะสภาพใหม่สภาพสวยเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับนะ ไฟส่องเพดานก็อยู่ตรงตรงนี้เลยนะครับนะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือสภาพเบาะนะครับ แล้วดูนะครับ สภาพสวยมากๆ ใหม่มากๆนะ ไมล์สี่หมื่นโลนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะ ไมล์เพียงสี่หมื่นโลนะครับ นี่ แล้วก็ได้เป็น roll bar นะครับ roll bar มาด้วยนะ นี่ off-road roll bar off-road นะ เป็นเหล็ก เหล็กเราเรียกอะไร เหล็กแป๊บหรือเปล่านะ แต่พ่นสีเขาเรียกอะไร สีกันรอย สีกันสนิมมาให้แล้วเรียบร้อย สภาพสวยๆแน่นอนนะครับนะ อ่าล้อลงล้อหลังก็เหมือนกันนะครับ แท้คอสมิกนะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะ ได้เป็นชุดกันชนหลังนะครับ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลย สีดำด้านนะ สวยๆแบบนี้เลยครับ มีตัวตะขอลากจูงให้ด้วยนะครับ หรือจะเอาไปต่อก็เรียกอะไร ต่อโรงต่อเรือหรือลากจูงอะไรต่อเพิ่มเติมก็ตรงนี้เลยนะครับนะ อ่า นี่ครับสภาพสวยๆนะครับ มือจับทุกอย่างเดิมโรงงาน แม็กไลเนอร์ทุกอย่างเดิมๆสภาพสวยๆโรงงานนะ อ่ะ ก็เป็นอีกคันหนึ่งถึงว่าเป็น rare item เลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันสภาพมันใหม่มากครับพี่ๆเพื่อนๆนะ สภาพใหม่มากราคาถูกมากนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะ ห้าแสน เก้าพัน บาทเท่านั้นเองมาดูฝาถังนิดนึงผมเปิดไว้อ่านี่ครับดีเซลนะแล้วดู โอ้โหโคตรใหม่นะ โคตรใหม่เลยเพื่อนๆนะผมพูดได้คำเดียวว่าคันนี้ใช้คำว่าใหม่เปลืองมากนะรถสภาพสวยสภาพใหม่เปลืองมากนะอ่ะห้าแสนเก้าพันบาทนะครับใครหาอยู่นะครับนะเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ได้นะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท เก้าพัน กว่าๆนะเครดิตดีนะครับเพื่อนๆนะอ่ะส่วนใครจะซื้อทรงซื้อสดจัดให้ครับผมจัดให้ได้หมดนะมาดูตัวจริงก่อนนะครับมาดูทดลองขับกันนะครับที่ร้านรถยนต์มือสอง PATIPAT ออโต้นะมาไม่ถูกติดต่อที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันที่ร้านนะคันนี้บอกเลยใครเล็งอยู่ห้ามพลาดครับสวยมากของแต่งก็ล้นๆแบบนี้นะครับแล้วเจอกันนะครับขอบคุณมากครับ